สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้มาลองดูมาลองในมุมมองแบบรถ10 ล้อกันบ้างนะฮะ ก็ นี่ครับ ก็ลองดูนะลองดูมุมนี้บ้างลองดูบ้างนี่ก็ต้องรอ แบ็คโฮตักอยู่นะ ที่โคเราเอง ระหว่างรอเราก็มารีวิวฮะว่ารถเรามีอะไรยังไงบ้างดีกว่า มาเริ่มรีวิวดูจากเกียร์เลยแล้วกันนะตอนนี้เป็นเกียร์ ระบบเกียร์ ZF นะแต่เป็นตัว M009 นะของ Hino ฮะ นี่จะเป็นนะ8เกียร์เดินหน้าไม่นับ crawler นะไม่นับพิเศษก็เพื่อนนับก็เป็น9แล้วก็1เกียร์ถอยหลัง อันนี้เป็นเบรกมือฮะนี่ก็เป็นเครื่องเสียง แล้วก็เครื่องปรับอากาศทั่วไปฮะไม่มีอะไรตัวนี้ก็เป็นตัว รีทาร์เดอร์นะฮะดึงลงมา ไฟปัดน้ำฝนก็บิด น้ำก็กดเนี่ยส่วนไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านขวาปกติเหมือนรถทั่วไปฮะ กระจกไฟฟ้าเด้อก็บอกขอบอกกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาฮะ เนี่ยเข้ามาเนี่ยนี่ก็เหมือนรถทั่วไปครับก็มีเปิดปิดไฟไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ไฟหมากอยู่นี่นะครับไฟฉุกเฉินเราดึงเข้าหาตัว นะก็จะติด โดยอีกทีหนึ่งก็จะ ดับ แค่นี้แหละครับรถไม่มีอะไรมากด้านในนี้ นี่ก็เป็นปุ่ม PTO ยิงดำนะ PTO ตัวนี้เป็นสวิตช์ DL นะ Diff Lock นะ นี่เป็นสปอตไลท์ผมใส่เพิ่ม ส่วน Hino Series ทุกตัวจะมีนะมีคือไอตัวนี้นี่ Power Mode นี่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้กดใช้นะก็งานทอทั่วไปผมไม่ได้ใช้นะครับอันนี้เป็นสวิตช์3ทางยิงดำตัวลูก ตัวนี้เป็นตัว ล็อกหางนะฮะ ล็อกวงเดือนนะฮะเวลาต่อหางตัวลูก เนี่ยไม่มีอะไรนี่ก็เป็น GPS อ่ะเสริมให้ GPS พวงมาลัย power ตัวนี้ก็จะเป็นบอกเกจน้ำมันนะความร้อนถังลมนะฟรอนต์หน้านี่หลัง นี่ก็เป็น ความเร็วนี่ก็เป็นวัดรอบนะนี่ก็เป็นตัวนี้ ดูเลขไมล์ ตัวนี้ก็180,000แล้วคันนี้นะ180,000แล้ว เดี๋ยวเรามาลองจับดูระยะทางเที่ยวหนึ่งเราวิ่งกันเท่าไหร่นะกี่กิโล นี่เอาแบบไวเลย รีวิวกันแบบไวนี่มีฝั่งนี้ด้วยตัวนี้เป็น ไฟห้องเก๋งอันนี้เป็นปุ่มอะไรเขาเรียกว่านะไอตัวเร่งรอบอัตโนมัตินะครับ พอเรากดไหมเราดูนะกด เหยียบคลัตช์ ใส่เกียร์ นะ รถจะเร่งเครื่องอัตโนมัติเลยเพื่อเวลาเราอยู่คามอเงี้ยออกตัวคามอเวลาเท้าขวาเราเหยียบเบรกอยู่อะไรเงี้ยครับ เวลาเท้าขวาเราเหยียบเบรกอยู่ก็ใช้ปุ่มเร่งอัตโนมัติไปเลยเวลาออกตัวได้มันจะได้ไม่ถอยหลังครับ เป็นตัวช่วยอย่างเงี้ย เริ่มลุยได้ เกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งกับเต็มกล่อง โอ้โห ดูด้านหน้าผม ขึ้นดอยแล้ว ไหวพอนอเกียร์หนึ่ง โอ้สบายสบายครับผมดูจากรอบเครื่องสบายสบาย นี่ตอนนี้ดัมแมนเราเรียกแล้วนะครับฝั่งซ้าย ขับมือเดียวก็ใช้ไม้ด้วยลำบากครับผม สั่นไปหมดทางไม่ค่อยดีอะ แค่นี้แหละนะครับใกล้ๆ ถอยก็นะครับ กระจกหลังเอา ทั้งสองฝั่งนะ ก็เล็งดูเอาจะไปไหนก็เล็งดูเอาเนี่ยฝั่งนี้ เปิดจอให้ดูด้วยจะชัดๆครับ ก็พยายามเล็งไปหา ดัมแมนเรานะให้ แนบๆหน่อย ชิดๆหน่อย พยายามดูสัญญาณให้ดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวตอกฝาท้ายก่อน พอดีปากแก้ไม่ค่อยดีครับก็เลยต้องล็อกฝาท้ายไว้ด้วย เรียบร้อยนะ ฝุ่นคลุ้ง แต่จริงเป็นหินเยอะนี่เราไม่ควรจะดั้มสุดทีเดียวนะ ดั้มสักครึ่งนึงนะฮะครึ่งแล้วก็ค่อยๆขยับขยับขยับมาเพื่อไม่ให้หิน ที่อยู่บนหัวมันกระแทกฝาท้ายมากครับเดี๋ยวมันยุบมันเบี้ยว เรียบร้อย ดูต่อ เรียบร้อยนะครับเทเรียบร้อยล็อกฝาท้ายเรียบร้อยก็ กลับไปหาแบ็คโฮ เนี่ยครับวนอยู่เงี้ยทั้งวัน นายบอลกำลังตักอยู่นะ ค่อยๆไปกำลังพอดีฮะสองคัน คอยระยะใกล้ ก็คิดในแง่ดีครับก็ถือว่าเราซื้อที่ใหม่แล้วกันลงทุนสัก 3-4 แสน 5 แสนในการสต็อกดินนะค่าใช้จ่ายในการทำงานนะฮะ แล้วก็ได้ดินมา กองสต็อกไว้ก็เหมือนคล้ายๆเราซื้อที่ใหม่ครับซื้อที่ดินใหม่ นะคิดในแง่ดีไปอย่างนั้นนะประมาณนั้นนะ ซื้อที่ดินเอาดินอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ สักไร่สองไร่อะไรประมาณ ไม่ไง อายา โอเคครับผม นะครับหนึ่งรอบก็มีอะไรประมาณนี้แหละ นะฮะ พี่โคก็จ้วงกัน สะบั้นหันแหลกเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดหรืออยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook ฮะ เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว มุมนี้บอกเลยว่าถ่ายเป็นครั้งแรกก็อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะฮะระหว่างรอตัวสายรัด POV นะฮะ ก็ลองใช้ไม้กันสั่นถ่ายดูก่อนก็ใช้ได้ครับ อาจจะมึนหัวบ้างเล็กน้อย แต่ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ เต็มพอดี